ค่ะ อาจารย์คะในส่วนของการเลือกตั้งผ่านพ้นไปแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้สถานการณ์ที่หลายคนจับตาดูประเด็นที่หนึ่งก็คือใครจะมาร่วมรัฐบาลด้วยนะฮะ กับสองก็คือที่เรียกร้องนับคะแนนใหม่เนี่ยมันจะเกิดผลอะไรสักแค่ไหน อาจารย์วิเคราะห์ว่ายังไงบ้างคะอาจารย์สมชายคะ
เรียกรับคะแนนใหม่เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดผลแค่ไหนนะฮะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าจะนับยังไงแต่อย่างไงก็ตามผมคิดว่าภาพใหญ่เนี่ยคงเหมือนเดิม
อืม อือฮึ
ก็คือว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะฮะก็มาเป็นอันดับหนึ่งและคะแนนก็คงจะท่วมท้น
ค่ะ
นะครับอันที่สองพรรคที่สองนะฮะก็เป็นพรรค ประชาชน
อือฮึ
นะครับก็ยังคะแนนก็ยังดีแต่ว่าแย่ลงเมื่อเทียบกับคราวที่แล้ว
ค่ะ
กับพรรคที่สามก็คือเพื่อไทยนะครับ
อือฮึ
ซึ่งในพรรคที่สี่ก็คือทางด้านของ
กล้าทำ
ตัว ห้าสิบกว่าคือกล้าทำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นภาพนี้ที่เหลือก็ กระเซ็นกระสายห้าคนสองคนหนึ่งคน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าดูจากอันนี้นะฮะผมก็คิดว่า ความเป็นไปได้ในการฟอร์มรัฐบาลเนี่ย นะครับก็คงจะไม่ยากอะไรเท่าไหร่เลย
อือฮึ
นะครับเพราะว่า หนึ่งนะฮะ พูดง่าย อาจจะเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็คือว่าเพื่อให้ได้สามร้อยคะแนนเพื่อเป็นหลักประกัน
อือฮึ
นะครับหรือไม่ก็คือน้อยกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็คือพรรคกล้าทำกับทางด้านของนี่แล้วก็รวมกับพรรคเล็กๆซึ่งอันนี้นี้ก็อาจจะเรียกว่าเกินครึ่งมาพรรคยี่สิบสามสิบเสียงเหลี่ยมนองนั้นเพราะฉะนั้นนี่ผมคิดว่าในส่วนที่สำคัญก็คือการจะรวมกับทางด้านของพรรคประชาชนเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
นะฮะผมคิดว่ายากมาก
ค่ะ
นะครับในในส่วนนี้เพราะว่าแนวนโยบายนะครับต่างๆเหล่านี้และประชาชนเองก็พูดง่ายๆมีหลักการของเขาเอง
ค่ะ
เพราะหลักการอันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกได้ว่ามันก็คงเป็นเอ่อเป็นเป็นส่วนที่จะรวมเนี่ยไม่มันไม่เหมือนกับพรรคอื่นทั่วไปนะฮะ
อือฮึ
ที่มันเป็นพรรคประเภทที่เรียกว่าเฮ้ยจะร่วมกันยังไงก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าเอ่อการการเขาเรียกว่าอะไรฮะการเอ่อ คณะรัฐมนตรีเอ่อเอ่อแจก จะมีการแจกไพ่ว่ากระทรวงไหนอะไรต่างแต่พรรคเพื่อเพื่อประชาชนเนี่ยมันอีกประเด็นหนึ่งเป็นหลักเป็นพรรคที่ผมคิดว่าเขาก็มีหลักการของเขาอ่ะนี่คือเหตุผลที่เขาไม่ได้เข้ามาร่วมเป็นรัฐบาลมาโดยตลอดส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับผมก็คิดว่าในกรณีคุณทางด้านของหัวหน้าพรรคเขาก็มีหลักการของเขา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อภิสิทธิ์ค่ะ อือฮึ
นะครับถ้าหากว่ามีพรรคกล้าทำเข้ามาเขาคงจะขอเป็นฝ่ายค้าน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในกรณีก็จะเหลืออยู่ที่อย่างที่ว่านะครับก็คือจะมีพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เข้ามาหรือเปล่านะครับถ้าเข้ามาก็สามร้อยกว่าหรือไม่ก็คือ มีทั้งหมดสามพรรคแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือพรรคกล้าทำกับทางด้านของ ทางด้านของภูมิใจไทยแล้วก็พรรคเล็กๆเข้ามาอันนี้ผมคิดว่าเป็นสูตรก็คือคือเหมือนรัฐบาลเก่าอะฮะนะจะแตกต่างก็ก็ไม่ได้มากมายอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพียงแต่
อือฮึ
เปลี่ยนแปลงในแง่ของอะไรฮะตัวบุคคลในในในบางส่วนเท่านั้นเองครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าวิเคราะห์ยังไงก็ตามอะนะคะ ภูมิใจไทยก็เป็นหลักอยู่แล้วล่ะ รัฐบาลชุดนี้ แต่หลายคนก็วิเคราะห์ว่าการที่ภูมิใจไทยได้เป็นหลักส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับมานะคะว่าพรรค เอ่อ ต่างๆ สสจากพรรคต่างๆหลั่งไหลมารวมกันเนี่ยนะ เพราะดู เอ่อ กระแสก็ดีขึ้นด้วยมั้งค่ะ นะ จากความรักชาติ แต่ว่าอีกกระแสหนึ่งก็คือตัวบุคลากรของพรรคนะฮะ สามทหารเสือนะฮะ คุณสุปชี คุณเอกนิติ คุณศรีหศักดิ์รวมกัน แล้วก็ทำให้ โอ้โห พรรคดูมืออาชีพขึ้น โปรเฟชชั่นอล ขึ้น คำถามก็เลยถามว่าถ้าในคราวนี้นะฮะ คนที่จะมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรี โปรเฟชชั่นอล สามคนอยู่เหมือนเดิม คนอื่นๆเนี่ยต้องโปรตามไหมคะ หรือว่าต้องเป็นเรื่องของ <chuckles> เหมือนเดิมไว้ก่อนคะท่านคะ
ผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิม
อ๋อ
เพราะว่าทั้งสามตำแหน่งอันนี้นะครับก็เป็นตำแหน่งหลักที่สำคัญ
เหรอคะ
นะครับตำแหน่ง ที่จะต้องคุยกับทางด้านอเมริกาเรื่องต่างประเทศเรื่องของกระทรวงพาณิชย์และเรื่องการคลังเพราะฉะนั้นที่เขาทำในช่วงหนึ่งอันนั้นน่ะที่ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าจริงๆภาคประชาชนเนี่ยถูกกระทบจากตรงนี้
อา ค่ะ ค่ะ
เพราะประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยนะถูกกระทบเพราะว่าคนก็มองว่าเฮ้ยเป็นพรรคที่มีหลักการนะฮะหรืออะไรต่างเหล่านี้แล้วก็เป็นพรรคที่แล้วก็อะไรฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่มีประเด็นปัญหาเรื่องที่ ด่างพร้อยในเรื่องของตัวบุคคลนะครับอะไรต่างนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ก็คือคนก็ต้องการบอกว่าเฮ้ยต้องการพรรค ที่มีการเปลี่ยนแปลงคือพูดง่ายบอกประเทศไทยสู่วิกฤตแล้วต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ ต้องการคนเก่งค่ะอาจารย์อืม
แต่ที่ ต้องต้องต้องคิดว่าเขาจะเป็นพรรคที่มีการปฏิรูป
ค่ะ
แต่ว่าเอาเข้าจริงๆนะครับต้องยอมรับว่าหนึ่งเงื่อนไขของเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นนะฮะอันเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับเสียคะแนนเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดที่ผ่านๆมานั้นความเป็นลักษณะที่ว่าจะมีการปฏิรูปเรื่องต่างเหล่านี้แต่ดูไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะเขายังไม่มีประสบการณ์อะไรเลย
อือฮึ อืมค่ะ
นะครับเป็นแต่ฝ่ายค้านเพราะน่ามีความสามารถเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งและยิ่งขณะนี้ยิ่งเป็นประเทศว่าต้องการเรียกว่าฝีมือมากเลยพอฝีมือมากปั๊บเนี่ยนะครับเราต้องการปฏิรูปแต่ไม่ใช่แค่ปฏิรูปแต่ต้องหมายความว่าเป็นการปฏิรูปแล้วก็ต้องมีฝีมือ
ค่ะ
professionalism
ค่ะ
ซึ่งส่วนนี้เองครับที่ทำให้คะแนนส่วนหนึ่งถูกทางด้านภูมิใจไทย จับไปเพราะว่าสี่คนที่เข้ามาพอสามฐานเสือเนี่ยอย่างน้อยที่สุดในเวลาสั้นเนี่ยช่วยเขาเพราะเวลาสั้นดีๆอย่างหนึ่งจับประเด็นเดียวเท่านั้นเองนะครับให้ให้รู้ปั๊บเพราะฉะนั้นมันก็ทางด้านภูมิใจไทยภาพลักษณ์มันมีส่วนหนึ่งที่กลายเป็นภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นตอบโจทย์ก็คือได้คนที่เรียกว่า
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
professionalism
ค่ะ
ที่มันเห็นชัดอันเนี้ยผมคิดว่าคือส่วนหนึ่งที่ไปกินคะแนนของทางด้านของภูมิใจไทยไอ้โทษนะกินคะแนนของประชาชนไป
ค่ะ อะฮะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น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 ส่วนหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อธิบายว่าเอ่ออย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อมีการตั้งรัฐบาล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสามคนนี้ก็คงจะอ่าก็คงจะรักษาไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้ตัวตัวตัว
อา รัฐมนตรีอืม
portfolio ก็คือทางด้านกระทรวงและกระทรวงที่สำคัญนี่เป็นกระทรวงที่ต้องเผชิญกับวิกฤตของประเทศไทยที่จะต้องดำเนินอยู่และต้องหาทางที่จะเรียกว่าออกจาก ไอ ซี ยู อย่างที่หลายประเทศนะฮะกำลังหลายหนังสือพิมพ์ต่างประเทศอะบอกว่าเราเป็น sick man
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ว่าอย่าไปมองโลกในแง่ดีจนเกินไป
ค่ะ
คือคำว่าผู้เอ่อมีความมีความเก่ง สามสี่ คนนี้อาจารย์ก็เรียกว่าเราเห็นด้วยแต่ในการเป็นรัฐบาลมันไม่เหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
อือฮึ
เป็นเรื่องธรรมดาคุณเป็นคนเก่งนะในเรื่องที่จะบริหารอะไรต่างๆเหล่านี้แต่พอมาเป็นร่วมรัฐบาลมันความอยู่รอดของประเทศมันขึ้นอยู่กับเรียกว่าปัจจัยเยอะแยะมาก
ค่ะ อือฮึ มันต้องเก่งคนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ผมยกตัวอย่าง มันไม่ใช่เก่งคนอย่างเดียวต้องมีเรื่องของไม่ใช่เก่งคนอย่างเดียวจะต้องเก่งในเรื่องของมียุทธศาสตร์
เก่งฐานเหรอคะ? อืม อือฮึ
คือมันไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเจรจาและสำเร็จ
ค่ะ อือฮึ
อย่างที่เขาทำประสบความสำเร็จคือไปเจรจาเรื่องนั้นและสำเร็จแต่การจะทำอย่างนั้นได้โลกประเทศไทยต้องหลุดพ้นออกมาจากกับดักรายได้จะต้องทำยังไงเจอปัญหาอะไรบ้างหนึ่งปัญหาเรื่องของอะไรครับเรื่องของการต่างประเทศผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะฮะการต่างประเทศเนี่ยวันนี้ผมก็มีการคุยกันคุณดูสหภาพยุโรปว่าเก่งกล้าสามารถขนาดไหนนะครับแล้วก็ประเทศที่ยิ่งใหญ่นะครับมีคนที่ฉลาดมีคนที่เก่งขนาดไหนเขาวันนี้กำลังอยู่ในสภาพวิกฤตวิกฤตยังไงครับเขาบอกว่าเขากำลังเจอปัญหาโลกนะฮะหนึ่งนะฮะเจอปัญหาสองด้านทางด้านภูมิภาคด้านหนึ่งเจอกับสิ่งที่ก็มี
อืม ค่ะ
minute to minute instability คือมาเจอทรัมป์ประเภทที่ทุกวินาทีมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย
อือฮึ คาดการณ์ไม่ได้เลยนะคะอาจารย์อืม
กลับมาที่สอง การคาดการณ์กลับมาที่สองเจอสึนามิของจีนสึนามิของจีนคืออะไรครับมันมีสินค้าที่ราคาถูกพุ่งตลาดทั้งหมดเลยแค่นี้เองครับในกรณีนี้ถามว่าสหภาพยุโรปกำลังเจอปัญหานะครับว่าจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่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 กำลังเจอปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้อย่างที่ญี่ปุ่นก็กำลังเจอปัญหาอย่างเดียวกันนะครับเจอปัญหาในด้านของอะไรครับด้านหนึ่งก็คือพันธมิตรคืออเมริกาแต่พันธมิตรอเมริกาเนี่ยเขาก็บอกว่าไว้ใจไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะแต่เขาใช้ศัพท์อีกคำหนึ่งเขาใช้ว่าตาโก้ตาโก้ก็คือทรัมป์นะครับเอ่อ always chicken out คือหมายความว่าทรัมป์เนี่ยมักจะเรียกว่านะครับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาข่มขู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อะไรกับเจอเจอเจอจีนนะครับเจอจีนประเภทเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
wolf warrior นักรบประเภทอะไรครับสุนัขป่าคือพูดง่ายข่มขู่เพราะเรากำลังเข้าถึงนี้ประเทศไทยนี่เหมือนกันเป๊ะเลยอยากถามเลยครับว่านะครับจะไปคุยกับทรัมป์ นะครับเรื่องอะไรเรื่องลดภาษี
อือฮึ
เรื่องของ transshipment อันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่า
ค่ะ
transshipment นี่เกี่ยวข้องกับจีนถามว่าคนคนเดียวจะทำได้ขนาดไหนมันขึ้นอยู่ในแนวนโยบายผมยกตัวอย่างกรณีที่เราบอกว่าทางอเมริกาเนี่ยต้องการที่จะให้เราดึงออก ให้เข้าใกล้ชิดพอใกล้ชิดเราก็ต้องดำเนินมาตรการโอ้โหเป็นนโยบายของประเทศเลยเป็นนโยบายประเภทไหนจะต้องคล้ายๆเรียกว่าวางตัวให้เป็นที่เคารพเป็นที่ยกย่องทั้งสองฝ่ายเป็นที่เกรงใจทั้งสองฝ่ายเสร็จแล้วเราก็ส่งอะไรเขาอุยกูไปที่จีน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
พอแค่นั้นรัฐมนตรีต่างประเทศของอเมริกาไม่พอใจ
ค่ะ
แค่นี้คือตัวอย่างง่ายๆหรือว่าการดำเนินนโยบายมันเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์นะครับซึ่งซึ่งอันนี้เป็นงานบ้านเพราะฉะนั้น สามสี่ คนที่มาเนี่ยผมที่ว่ามองในแง่ตัวบุคคลก็เป็นคนเก่งน่าน่าชมเชยแต่วันนี้ไม่ใช่ของง่ายเลยครับมันเป็นยุทธศาสตร์ซึ่งเรื่องนี้ต้องดำเนินร่วมกันและมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศนู้นกับประเทศนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะบริหารครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ด้านที่สองเราบอกว่าเราจะให้ให้ประเทศไทยเนี่ยมีเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันถามอย่างเดียวเลยครับนะครับหนึ่งเราจะทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยหลุดออกมาจากกับดักไอ้หลุดออกมาได้ยังไงที่ผ่านมานะสังเกตดูลดเรื่องภาษีลดเรื่องของดอกเบี้ยแต่ยังไม่ทำให้เขาเนี่ยรอดขึ้นมาได้พอรอดขึ้นมาได้ถ้าคุณเป็นตัวบุคคลผมยกตัวอย่างนะฮะเป็นตัวบุคคลนะฮะคุณทำอาหารอร่อยอย่างเดียวคุณพอได้ แต่ขณะเดียวกันคุณจะทำให้อร่อยมีบางบางบริษัทที่ผมว่าเก่งทำอร่อยเรียกว่าเกือบทุกเกือบทุกรายการเช่นบริษัทเอาไอไอเบอรี่
ค่ะ
แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยคุณทำอย่างอื่นอย่างอร่อยคุณพอได้แต่ในประเทศคุณต้องทำอร่อยเยอะมาก
อือฮึ
เพราะว่า เอส เอ็มอี มันมีหลากหลายเหลือเกิน
ค่ะ
อาหารมีเรื่องของสุขภาพมีเรื่องของเอ่อทางด้านของสินค้าและสินค้าบางเรื่องมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนซึ่งเกี่ยวข้องกับ เอส เอ็ม เรื่องเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์และบางทีที่สำคัญก็คือเขาอาจจะต้องเจ๊งเพราะสินค้าที่ที่เน้นต้นทุนโดย เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี แข่งต้นทุนไม่ได้ต้องทำสินค้าประเภทที่เขาเรียกว่าความแตกต่างถ้าเป็นอาหารเพราะฉะนั้นถามเลยครับว่ายุทธศาสตร์อันนี้มันเกี่ยวข้องกับว่าบุคลากรเหล่านี้คนที่คุณจะดูแลเนี่ยเขาพร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนนี่คือตัวอย่างง่ายๆที่เราจะเห็นได้ชัดนะฮะว่าไอ้ภายใต้ภาวะอย่างเงี้ยแม้ว่าเราจะมีคนเก่งขนาดไหนแต่อย่าลืมว่าที่เขาเข้ามานั่นเขาทำอยู่
ค่ะ อือฮึ
สองสาม เรื่องซึ่งก็โอเคถูกต้องคือเช่นคนละครึ่ง
อืม ค่ะ
plus ซึ่งอันนี้ฟังแล้วดีมากเลยเช่นมีการทำ
ค่ะ
plus แล้วก็ plus แปลว่าอะไรครับเสริมสร้างขีดความสามารถเรื่องของอะไรครับให้แต่ให้แล้วมีอะไรกลับมาหนึ่งดึงเข้าระบบทำเทคโนโลยีสามเรื่องของ
อือฮึ ค่ะ
up skill แต่พอมารัฐบาลคุณไม่ใช่ทำ plus อย่างเดียวคือทำ plus เนี่ยเหมือนกับเป็นคำคุณศัพท์เป็นตัวอธิบายแต่วันนี้คุณต้องทำเรื่องของขีดความสามารถเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดหนักเลยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องยากมากครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ารัฐบาลที่มีการจัดตั้งเนี่ยอันนี้ดีแต่คนไปเข้าใจผิดนึกว่ามีเสถียรภาพและจะทำให้ประเทศเจริญไม่จริงครับเสถียรภาพไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องของความอยู่รอดประเทศอย่างเวเนซุเอลา มีรัฐบาลตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนกระทั่งถูกทรัมป์ดึงออกเนี่ย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีเสถียรภาพดีเหลือเกินปรากฏประเทศอะไรไงพังครับเพราะฉะนั้นเรื่องเสถียรภาพไม่เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันมันจะต้องมีลักษณะแบบนี้ว่ามียุทธศาสตร์ที่ดี
อือฮึ
มียุทธศาสตร์ที่ดีต่างหากนะครับที่สำคัญซึ่งอันนี้ตลอดสามสิบปีเราไม่มีที่ตรงนี้ครับ
ค่ะ เราอุตส่าห์มียุทธศาสตร์ชาติ
เราจะเห็นได้ว่า
ยี่สิบ ปีก่อนหน้านี้ไม่ช่วยเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้ช่วยเพราะเป็นยุทธศาสตร์ที่ยุทธศาสตร์ที่ไม่ตอบประเด็น
โอ้โฮ อะฮะ
เรามียุทธศาสตร์คำว่ามียุทธศาสตร์ไม่ได้ทำให้รอด
ค่ะ
หนึ่งจะทำให้รอดต้องมียุทธศาสตร์แต่ยังไม่รอดต้องเป็นยุทธศาสตร์ที่ตอบโจทย์คือตอบกับโลกของเราเนี่ยมีปัญหาคือตอนแรกไม่มียุทธศาสตร์พอมีสองมียุทธศาสตร์ไม่ตอบโจทย์เพราะเราต้องการยุทธศาสตร์ที่ตอบโจทย์และโจทย์ที่กำลังเกิดขึ้นยากกว่าเดิมเยอะแยะเลยครับ
ค่ะ อือฮึ โอ้โฮ อย่างงี้เราจะวางยุทธศาสตร์กันทันเหรอคะอาจารย์ เราจะอัปเดตยุทธศาสตร์กันไหวเหรอคะ เพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เยอะขนาดนี้ แล้วก็การเมืองเราก็เปลี่ยนแปลงเร็วพอๆกับโลกเหมือนกันนะคะอาจารย์
ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับรัฐบาลชุดนี้ก็อย่างน้อยที่สุดก็พอมีความหวังนะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดก็ทำอย่างนี้ก็เป็นที่พอใจละ
อือฮึ ค่ะ
คือหนึ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อือฮึ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าคืออะไรครับคือตามที่เขาสัญญาไว้แต่สิ่งที่เขาทำดีอยู่อย่างหนึ่งเช่นทางด้านของรัฐมนตรีคลังนะครับคุณเอกนิติธรรมก็คือมีคำว่าคนละคนละครึ่ง
ค่ะ
plus
อือฮึ
plus ที่นี้ก็คือมีการเอาเรื่องของการเสริมสร้างขีดความสามารถเช่นให้คุณไปแต่คุณต้องเรียนรู้เทคโนโลยีให้คุณไปคุณจะต้อง
ค่ะ
up skill
อือฮึ
พยายามให้คุณไปให้เขาเข้ามาสู่ระบบ
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อย่างน้อยที่สุดไม่ใช่เป็นการแจกอย่างเดียวเป็นการที่ทำที่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็มีดีอย่างหนึ่งและผมหวังว่าจากตรงโตเพราะทางด้านของรัฐมนตรีคลังคุณเอกนิติก็คำนึงถึงเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับกรอบวินัยทางการเงินการคลังในช่วง
อือฮึ ค่ะ
สองสาม เดือนที่เข้ามาเนี่ยมีการทำเรื่องวินัยทางการกรอบวินัยทางการเงิน
อือฮึ
การคลังในระยะกลางซึ่งผมหวังว่าอันเนี้ยถ้าเขาทำตรงนี้อย่างน้อยที่สุดอันตรายที่จะเกิดให้ระเบิดเรื่องของตัวกรอบวินัยการการคลังนะมันยังมีอันตรายอยู่แต่อย่างน้อยที่สุดเขาคำนึงถึงและหวังว่ารัฐบาลที่ร่วมชุดเนี่ยคงจะร่วมมือด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการบ้านต่อก็คืออะไรครับเรื่องของลอกท่ออย่างที่เขาทำ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับสามลอกท่อตอนนี้มีขอ บี โอ ไอ เนี่ยมาเยอะเพียงแต่จะทำยังไงให้มีการลงทุนกับอันที่สามก็คืออย่างเช่นคุณสุภจีดึงคนเข้ามาลงทุนต่างเรื่องของเทคโนโลยีถ้ามันมีการเสริมสร้างต่อก็คือมีการ
ค่ะ
transfer ซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลาร่วมกับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้เงินเพราะรัฐบาลมาทีหลังเพราะฉะนั้นเองงบประมาณเนี่ยต้องพยายามที่จะเรียกว่าเร่งการใช้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าคุณสุภชีเนี่ยทำการบ้านหนักมากร่วมกับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์และการอื่นเนี่ย
อือฮึ
ทำให้ตัวส่งออกเนี่ยแทนที่จะบอกว่าเหลือหนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คนปรามาสไว้เกิดขยายตัวได้ถึงสี่หรือห้าหรือหกเหมือนกับปีที่แล้วอ่ะขยายตัวมากกว่าที่หลายคนคาดกับเรื่องท่องเที่ยวถ้าทำพวกนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดเศรษฐกิจปีนี้ก็ไม่ย่ำแย่อย่างที่มีคนปรามาสว่าเดี๋ยว หนึ่งจุดห้า อาจจะได้สองหรือสามเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่ารัฐบาลเนี่ยมาทำตรงนี้ถือว่าสอบผ่านแต่ว่าอันนี้ยังไม่พอ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
คู่ขนานไปกับตรงนี้เตรียมการก็คือ เรื่องของการพัฒนาขีดความสามารถเต็มที่เลย
อือฮึ
เรื่อง upskill เรื่องการใช้เทคโนโลยีมาใช้กับสินค้าบริการมีเรื่องของการพัฒนา
ค่ะ อะฮะ
infrastructure และที่สำคัญพัฒนาความอยู่รอดของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ขอให้มีผมเรียกว่ามีการคือจะทำสำเร็จเนี่ยมันต้องหลายปีแต่อย่างน้อยที่สุดมีเรื่องของการอะไรครับมีการเตรียมเรียกว่าพื้นฐานมีการเตรียม
ค่ะ
เงื่อนไขแล้วก็มีความเตรียมพร้อมคือเป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่การพัฒนาผมว่าแค่นี้นะมันก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยปีนี้หนึ่งสองแล้วก็มีการเตรียมฐานทำไปนะปีต่อไปอาจจะเหลือ
อือฮึ ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ กว่าและถ้าทำไปอย่างต่อเนื่องอาจจะได้ถึง
อือฮึ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ไปในอีกสี่ถึงห้า
โอ้
ปี
โอ้ค่ะ
ถ้าทำตรงนี้
ค่ะ
ผมก็คิดว่าผ่านแล้วครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าปีนี้ขอให้แก้ปัญหาอย่าให้มันเลวร้ายจนถึง หนึ่งจุดห้า
อือฮึ
นะครับขอให้ได้สัก สองหรือ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการเตรียมการนะครับเรียกว่ามีการเรียกว่าอะไรครับ ทำพื้นฐานทางด้านพัฒนาขีดความสามารถในด้านต่างๆนะครับให้มีการเตรียมพร้อมเพื่อดำเนินตัวต่อและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื่อมโยงเรื่อง อี อี ซี ซึ่งปรากฏว่าทำเป็นแบบแยกส่วนทำให้มันมีการเคลื่อนไหวให้มันมี
อือฮึ
synchronize กันไป
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยถือว่าสอบผ่านแล้วถ้าสามารถทำตรงนี้ได้เศรษฐกิจก็อาจจะฟื้นจากปีนี้ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าปีหน้า
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ และอาจจะ สี่ถึงห้า ปีเนี่ยขึ้นมา สี่ถึงห้า มาถึง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
อือฮึ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็ถือว่าดีครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดผมคิดว่ามันไม่ได้หนักหนาจนเกินไปอย่างน้อยที่สุดเราก็พอที่จะเห็นว่ามันมีหลายๆอย่างนะครับประเทศไทยไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเรามีจุดแข็งอยู่หลายเรื่องตั้งแต่อาหารเรื่องของท่องเที่ยว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องของอะไรครับเรื่องของเอ่อเกษตรกรรม
อือฮึ
welfare ถ้าเราเอาพวกนี้นะครับเข้ามาใช้แล้วก็ผสมผสานกับอีกเรื่องเทคโนโลยีต่างๆอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหลุดพ้นออกมาจากเรื่องของ ไอ ซี ยู ได้ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นอย่างงี้นี่ อาจารย์สมชายให้สอบผ่านเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เรายังไม่ได้สอบผ่านนะครับเพียงแต่ว่าในกรณีนี้ผมเพียงแต่ว่าเห็นว่าเรามีบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับแต่ยังไม่ได้สอบผ่านนะครับเพราะว่ามีคุณภาพแล้วที่ผ่านมานั้นเขาก็มีความเป็นวิชาชีพเพียงแต่ผมบอกว่าโจทย์ที่
<laughs> ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
บุคลากรที่มีคุณภาพของเราในบางคนเนี่ยนะครับเป็นโจทย์ที่เป็นโจทย์หินเพราะฉะนั้นเขาจะต้องพิสูจน์ว่าเขาจะสอบผ่านหรือเปล่านะครับแต่อย่างน้อยที่สุดก็ให้กำลังใจและในที่สุดก็มีส่วนหนึ่งที่ผมว่าพอมีเห็นทางบ้างพอมีฝีมือแต่ยังไม่ได้สอบผ่านต้องพิสูจน์ซะก่อนว่าทำได้จริงๆหรือเปล่าครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม อา ต้องไปดูที่ผลว่าทำได้จริง ๆ หรือเปล่า อาจารย์สมชายถึงจะให้รัฐบาลสอบผ่านได้ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ว่าอย่างงั้นนะคะ เอาละค่ะวันนี้
ใช่เลยครับ
ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สมชาย ภคภัทรวิวัฒน์อย่างสูงเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ขา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ